ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถ้าเลิกจริง น่าเสียดายมาก ชาวเน็ตจับตา หรือคู่รักซุปตาร์คู่นี้จะเลิกกันแล้ว ชาวเน็ตคิดว่าเจนนี่แบล็คพิงค์และจีดากอนของบิ๊กแบงแยกทางกัน ในขณะที่ทั้งสองยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2021 สื่อ Dispatch รายงานว่าเจนนี่และจีดากอนกำลังคบหาดูใจกับภาพปาปารัสชีของพวกเขา แม้ YG Entertainment จะยังไม่ยืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ แต่ชาวเน็ตหลายคนเข้าใจผิดโดยปริยายว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กันตามรายงานของสื่ออื่นๆ ตามที่ชาวเน็ตรายงานเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม อย่างไรก็ตาม เจนนี่และจีดากอนได้แยกทางกัน พวกเขาอ้างว่าบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของจีดากอนเลิกติดตามอินสตาแกรมของเจนนี่ ในขณะที่ยังติดตามสมาชิกแบล็คพิงค์คนอื่นๆ ชาวเน็ตอีกคนแซวว่าทั้งคู่เลิกกันหลังจากงานอีเวนต์จัดโดย Chanel โดยบอกว่าคิมและนินี่เป็นตัวแทนของเจนนี่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงการคาดเดาของชาวเน็ตเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ